ขอสวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำการบรรยายโดยกับผม นายเกียรติวุฒิเรือทอง หรือเรียกชื่อเล่นว่า Wiam ได้ครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาทำการสอนเกี่ยวกับของ Special Sense นะครับ ในเรื่องของการได้ยินและการทรงตัวครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ หากมีการออกเสียงหรืออะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของ สิ่งที่ เป็นอวัยวะในการรับการได้ยินหรือการทรงตัวนะครับ ซึ่งหูของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการ การได้ยินเสียงหรือการทรงตัวนะครับ ซึ่งหูของคนเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นถึง สาม ชั้นด้วยกันครับ คือ หนึ่ง external ear คือหูชั้นนอกครับ ส่วนที่ สอง คือ middle ear นะครับ คือหูชั้นกลางครับ ส่วนที่ สาม คือ inner ear นะครับ คือหูชั้นในนะครับ เรามาเริ่มกันที่ออร์แกนของ external ก่อนนะครับ external ครับ คือหูชั้นนอกนะครับ ส่วนของหูชั้นนอกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยของใบหูเราเลยที่เราเห็นกันได้ ของทุกๆคนนะครับ ใบหูก็คือ ear pin ear pinna นะครับ เป็นโครงสร้างที่เป็น แผ่นกระดูกอ่อนนะครับ ชนิด elastic cartilage นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นทางเข้าของเสียงนะครับ และดักเสียงเข้ารูหูชั้นนอกครับ ในส่วนต่อมาครับ ที่เราเพิ่งได้กล่าวไปเมื่อกี้เลย ก็คือ รูหูชั้นนอกนะครับ คือ external acoustic meatus หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้เหมือนกันครับ คือ external auditory meatus ครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นท่อนะครับทำหน้าที่เป็นทางเดินของเสียงนะครับ เพื่อนำ เอ่อเสียงครับเข้าสู่หูชั้นต่อไปครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น เรามาดูกันที่หูชั้นกลางนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ในหูชั้นกลางนะครับ หรือ middle ear นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบ ที่สำคัญเป็นการกั้นระหว่างหูชั้นนอกกับหูชั้นกลางนะครับ ก็คือ tympanic membrane นะครับ หรือเยื่อแก้วหูนะครับ ซึ่งเยื่อแก้วหูนะครับ เป็น โครงสร้างที่มีการแบ่งชั้นของหูนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้คือหูชั้นนอกออกจากหูชั้นกลางนะครับ โดยมี โดยโครงสร้างแรกของหูชั้นกลางนะครับ จะมีลักษณะเป็นแผ่น ของเนื้อเยื่อที่มีเส้นใยเป็นส่วนประกอบครับ โดยส่วนเยื่อนะครับของแก้วหูครับจะสั่นเมื่อมีเสียงมากระทบครับ ในส่วนต่อมาครับจะเป็นของ ear bone นะครับ ที่อยู่ในหูชั้นกลางนะครับ Ear bone นะครับก็จะมีแบ่งออกเป็น สาม อย่างนะครับ ก็คือค้อนทั่งโกลนนะครับ ในภาษาไทยถ้าเป็นในภาษาอังกฤษก็จะเป็น ค้อนนะครับ ก็จะเป็นของมอนมอน malleus ทั่งนะครับ ก็จะเป็นของ incus และตัวสุดท้ายนะครับ คือโกลนก็คือ stapes ครับ ซึ่ง กระดูก สาม ชิ้นนี้นะครับ เป็น สามชิ้นที่จะยึดอยู่บริเวณเยื่อแก้วหูนะครับ เมื่อมีเสียงมากระทบนะครับ ที่เยื่อแก้วหูจะทำให้กระดูก สาม ชิ้นนะครับ เกิดการสั่นสะเทือนครับ ซึ่งหน้าที่ของ กระดูกทั้ง สาม ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มสัญญาณของคลื่นเสียงให้มากขึ้นครับ ก็คือ เมื่อเราได้รับเสียงมาแล้วใช่ไหมครับ กระดูก สาม ชิ้นนี้ครับจะเป็นตัวที่จะขยายคลื่นเสียงที่เราได้รับครับ ให้มี เสียงที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดคลื่นเสียงไปยังหูชั้นในต่อไปด้วยครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็นของ auditory tube นะครับ หรือเป็นช่องทางที่เชื่อมระหูระหว่างหูชั้นกลางนะครับ ซึ่งมีหน้าที่เป็นการปรับความดันจากภายนอกและภาย ภายนอกและภายในหูให้มีความเท่ากันครับ เมื่อ เพื่อลดอาการที่เหมือนอาการอื้อของหูครับ แล้วก็ภายในของหูชั้นกลางนะครับ จะประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อมัดเล็กๆอีกสองมัดครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นของ inner ear นะครับ ส่วนของ inner ear นะครับจะมีโครงสร้างของ หูชั้นในเนี่ยครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือเป็นส่วนของกระดูกครับ ส่วนของกระดูกคือ bony labyrinth นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของท่อนะครับ ก็จะเป็น membrane labyrinth นะครับ ในส่วนของ ในส่วนของกระดูกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมี cochlea semicircular canal เป็นต้นครับ แล้วก็ส่วนของ อ ที่มีลักษณะเป็นท่อนะครับ เป็น cochlear tube ต่างๆครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ หากมีการผิดพลาดประการใดหรือเนื้อหาที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ทั้งเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมหรือคุณอาจารย์ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ขออภัยหากมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ